บ่อกบนะ พ่อพันธุ์กบนะฮะนี่ดูครับพ่อพันธุ์ เยอะมากนะ ที่ที่ดูดูอยู่นี้ก็น่าจะประมาณ สัก สามสิบตัวนะเพราะอันนี้คือพ่อแม่พันธุ์กบนะฮะ ก็จะมีฟางนะฟางแล้วก็มีบ่อน้ำ ทางนี้ก็จะเป็นฟางนะซึ่ง ก็โอเคครับสวยงามทีเดียวนะครับ เวลาให้อาหารเสร็จแล้วก็เอาออกนะ แล้วเราก็จะไปดูบ่ออนุบาลนะ ว่า มีอะไร นะครับนี่ครับพ่อเจ้าบ่าวนะครับวันนี้พ่อเจ้าบ่าวจะพาเที่ยวนะฮะ นี่ครับพ่อเจ้าบ่าวจะพามาดูนะ เนี่ยผมชอบอย่างเนี้ย อันนี้คืออะไรตัวเนี้ย
บ่อกบ
ไหนอะกบอ่ะ
เขากำลังพ่อลูกพ่อลูกมันฝั่งนู้นแล้วก็เอามาฝั่งนี้
อ๋อ ตัวไหน พาไปดูดิ พ่อเจ้าบ่าวต้องชวนดูหน่อยดินี่บ้าน บ้านตะดองนะโอ้นี่กระต่ายนะฮะกระต่ายกระต่าย กระต่าย อ๋อนี่ยังไม่ได้เลี้ยงใช่ไหม ยังไม่ได้ปล่อย ไหนอะ แสดงว่าเขาเขาก็ยังไม่ได้ทำยังไม่ได้ปล่อยเท่าไหร่ ตอนนี้เหมือนกับว่าทำความสะอาดบ่ออยู่อ๋อนี่ไงครับผม
อืม
นี่ไงครับโอ้โหครับผม สุดยอดครับนี่ครับลูกกบตัวละเท่าไหร่เนี่ยหนึ่งบาท
อืม
ได้ไหมตัวละบาทเนาะ
ได้
อือฮึ ถือว่าประสบความสำเร็จนะทำได้ขนาดนี้
โอ้
โอเคอยู่
เขาแยก แยกลูกเรียกแม่
ไม่แยกไม่ได้เดี๋ยวมันกินกัน
อืม
อืม ไอ้พวกนี้ไม่เหลือละ <laughs> ถ้าอยู่กับไอ้พวกหิวโซพวกนั้น
อันนี้ตัวน้อยอันนี้ตัวกลาง
<laughs> อ่าอันนู้นจะเป็นตัวกลางใช่ไหม
อืม
อันนู้นน่ะ
ตัวนั้นก็ตัวใหญ่ขึ้นมาน้อยหนึ่ง
เหรอไปดูดิ
นอกจากว่าเขาเอามาไว้แล้วยังก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไอ้ตัวเล็กนะเล็กสุด
ตัวเล็กใช่ไหมเออ
เล็กมาก ยังมีหางอยู่เลย
ต้องไปเลี้ยง
เนี่ยยังมีหางอยู่เลยฮะ
แยกแต่ลูก
นะยังมีหางอยู่นะ
อืม
เออ อันนี้เล็กสุดนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวต้องดูอีกมันต้องเล็กกว่านี้อีกดิ อันนี้น่าจะโอ้อันนี้ไม่ใช่ครับอันนี้บ่อปลาดุกครับ ตะไคร้ตะไคร้นี่มาดูเนี่ยบ่อปลาดุกเนี่ย นี่นี่บ่อปลาดุกอ่ะ บ่อปลาดุก
อืม
ดูดิ วิธีทำบ่อเขาทำอย่างนี้เนี่ย
แล้วก็ตัวใหญ่ได้เห็นยังตัวใหญ่
อืมไหน
ก็ตัวที่นอน
เห็นแล้วเห็นแล้วตัวนั้นนะเห็นแล้ว วิธีทำบ่อเขาทำอย่างนี้เนี่ย อ๋อ จริงๆอ่ะน่าจะทำอันนี้เป็นเสาเหล็กไปเลยป่ะมุงอันนั่นไปเลย
นี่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 
เออเสาแบบนี้ไปเลยเสาปูนหรือเสาเหล็กก็ได้แต่จริงๆก็เสาปูนนั่นแหละดีสุด
เลี้ยงปลานี่นะ
เหรอ
อืม
ปลาก็โอเคนะใช้ได้ก็เลี้ยงได้เหมือนกันแหละ อันนี้อะไรโรงครัวเหรอบ้านเหรอ
อืม
บ้านอีกหลังนึง
โรงครัวครัวโรงครัว
เหรอ เออก็ดีนะเขาก็อยู่ทุ่งนาเหมือนเราเนาะ
แล้วก็แล้วก็สระสองสระ
เหรอ
เลี้ยงปลาใหญ่
เนี่ยเหรอ เลี้ยงปลาอะไรนะ
มีปลา ระหว่าง
โอ้โหครับ นี่ครับบ่อ ใหญ่อยู่นะ ใหญ่นะ ใหญ่มาก
ปลาบึกกันสองปลาบึกกันสองเจ็ดตัวปลาบึก
ปลาบึกเหรอปล่อยในนี่นะ
ย่อย
อืม เหรอ ลึกใช่ไหมเนี่ย น่าจะลึกพอสมควรแหละ
ลึก ประมาณมาสามเมตร
เนี่ยนะ
ความลึก
อือฮึ
ความลึกฝั่งนี้ตื้นฝั่งนี้ลึก
อ่า อ๋อมาลึกอยู่ฝั่งนี้ ผมก็จะทำแบบนี้แหละ ของผมนะ
สระอย่างนี้
อ่าทำแบบนี้แหละ แต่ว่าผมจะทำ คันคันใหญ่คันเดียว และอีกสองบ่อนะก็ให้มันท่วมไปเลย อ่า
ก็ขึ้นธรรมชาติโลด
ใช่ก็ให้ท่วมไปถึงนู่นเลยถึงบ่อที่สามเนอะ แล้วเราก็จำกัดน้ำเอาทีนี้เราดูระดับน้ำแล้วก็จำกัดเอาว่าบ่อสามทุกคนอยู่
เหมือนกับท่อนี้เนาะ
ในกระชังมันมีอะไรอ่ะ
ท่อนี้ มันต้องให้น้ำระดับนี้แล้วก็อันนี้ก็สั่งปลาตัวตัวที่ปลาปล่อยปลาน้อย
เออนี่ท่อท่อเขาจำกัดอยู่นี่ใช่ไหม
บัดปลาน้อยกับ
อืม
ที่ว่าก่อนปล่อยเลี้ยงธรรมชาติ
อ่าฮะ เหมือนอนุบาลก่อนเนี่ย
อนุบาลก่อน
เขาก็อยู่ทุ่งทุ่งไร่ทุ่งนาเหมือนเราเนาะ ก็ดีนะสบายชิวๆต้นมะขามใหญ่ ผมชอบบ่อเนี่ย ชอบเนี่ย แต่ต้องบริหารจัดการให้ดีนะถ้าจัดการไม่ดีนี่น้ำเน่านะเนี่ย น้ำเน่าน้ำอะไร
ก็ก็ถ่ายออกถ่ายเทตลอด
ใช่ ต้องถ่ายเทตลอด
น้ำใสลัดเช้าทุกเช้าสองวัน
ใช่ อ่า
เออสองวัน
มันต้องมันต้องถ่ายสองวันเปลี่ยนสองวันเปลี่ยน
เปลี่ยนครั้งหนึ่ง
ถ้าไม่ถ่ายนี้เรียบร้อย จริงๆอ่ะน่าจะทำไอ้ตรงเนี้ยตรงกลางอ่ะ เขาเรียกว่า ท่อท่อนั้นตรงกลางอ่ะท่อระบายอ่ะเหมือนอย่างเงี้ย
มันมันมันตะแกรงเลยใช่ไหม
อ่าเหมือนตะแกรงตรงกลางเลยอ่ะ
ฟางไหม
เวลาน้ำอะไรก็เทคือแบบว่ามันไม่ต้องมามาตรง
ถ้าว่าน้ำถ้าว่าน้ำเยอะมันจะลดเอง
อ่าไม่ไม่ไอ้ตรงเนี้ยเวลานั้นตะไคร่น้ำมันจะติดไง
ต้อง
เราทำความสะอาดยาก
มันต้องมีตะแกรงแบบว่า
มันต้องอยู่ตรงกลางอ่ะแล้วเราทำความสะอาดง่ายไง อันนี้คือวิธีทำบ่อนะผมศึกษามาอยู่ แต่ว่ามันต้องลงทุนพวกเนี้ย แต่แต่ก็ลงทุนครั้งเดียวก็ยาวเหมือนกันที่กินยาว
แต่ว่าต้องต้องใส่ในนี้ได้เออก็เบื้องอย่างดีเลย
ใช่ เพราะว่ามันทำความสะอาดง่ายเบื้องนะ ถ้ามันเป็นปูนอย่างเงี้ยมันทำความสะอาดยากพวกเนี้ยตะไคร่จับอะไรเงี้ย
มีแต่ขี้ใคร
เออขนาดนี้ยังมีเลยขี้ใครป่ะเนี่ย ปล่อยน้ำก็ปล่อยแห้งมันก็ง่ายไงกระเบื้องอ่ะ สังเกตเขาปูกระเบื้องเขาจะต่ำฝั่งนี้ต่ำ
ทำสองข้างๆ
ตรงเออตรงกลางจะ
แล้วปล่อยน้ำ
ตรงกลางจะนูนๆ ผมเดี๋ยวผมก็กลับแล้วด้วยเนี่ย